สังเวียนความคิด ฟาดฟันธุรกิจ Start It Up พาคุณเกาะขอบสังเวียนวงการธุรกิจอาหาร ไปกันเลย
ผมว่าทุกคนที่เริ่มต้นธุรกิจเรามีใจที่พร้อมอยากจะเป็นเจ้าของกิจการ เรามีพลังเรามีแรงที่เหลือแล้ว
ลงมือทำไปเลย ไม่ต้องอาย โลกใบนี้ไม่มีเทคโนโลยีเยอะแยะ
โดยงานนี้รวม speaker จากธุรกิจอาหารกว่า สามสิบ คน ทั้งคนตัวเล็ก ฟัดคนตัวใหญ่ รวมถึงดารา
กลยุทธ์เป็นแบบนี้ว่ะต่อไป
เชฟ และผู้ทรงอิทธิพลอีกมากมาย อีกทั้งยังมีผู้ประกอบการในวงการอาหารเข้ามาร่วมด้วยนะ แพ็กเกจจึ้งแอปพลิเคชัน ปัง
นั้นการสร้างแบรนด์เนี่ยจะค่อนข้างยากครับ ก็ทำกับมันเต็มที่จนมีวันนี้ครับ
ดีหรือไม่ดีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าแบบเหมือนเราเป็นคนตัดสินอย่างเดียวนะครับ มันคือการที่เราทดลองแล้วเราสามารถที่จะตอบคำถามนั้นได้ด้วยตัวเองครับ
ตอนโควิดครั้งแรกเลยครับผม เราได้มีโอกาสศึกษาตลาดเขาเรียกว่าเราขายหน้าร้านไม่ได้ครับ เราก็เลยต้องมาเปิด cloud kitchen ครับ
พอตอนนี้เราเริ่มทำแบรนด์ขึ้นมาเรามีภาพจำมากขึ้น มันทำให้เอ่อเข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่มากขึ้นทำให้แบบเราทำการตลาดทั้ง บี ทู ซี ทั้ง บี ทู บี
แถมยังมีกิจกรรมและอาหารให้ร่วมชิมจากเชฟมืออาชีพมากมาย
แล้วก็จะมีเมี่ยงคะน้าออร์แกนิกนะครับที่เราได้รางวัลมิชลินบิบกูมองนะครับ
เฮ้ย ข้าวซอยสุดหรู ว้าว งานหน้าเราจะไปสตาร์ทกันที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะ